ปุยฝ้ายก้า
เอาพี่แอนทำไมพี่แอนมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
นั่นสิพี่แอนอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไปเข้าบ้านกันก่อนข้างนอกอากาศมันร้อนอะ
ไม่แล้วปุยฝ้าย ตอนเช้าพี่ไปให้อาหารวัวมา ดูสิตัวพี่สกปรกแถมยังเหม็นอีกด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่ไม่เข้าไปนั่งแล้วนะ เออนี่ ผักอันนี้พี่ปลูกเองกับมือเลยนะ ยังสดๆอยู่เลย เดี๋ยวพวกน้องสองคนเอาไปกินกันนะ
พี่แอน ผักพวกเนี้ยพี่ไม่ต้องให้พวกผมหรอก อยู่ในเมืองยังมีอะไรที่ซื้อไม่ได้อีก ว่าแต่ที่พี่แอนมาวันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
คือว่าพ่อไม่สบายอะก้า ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คือว่า พี่อยากขอยืมเงินก่อนได้ไหมอะ
ฮะ พ่อไม่สบายอีกแล้วเหรอ แล้วนี่พี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กรู้เรื่องนี้ไหม
รู้สิก้า แต่ว่าตอนนี้พี่ชายคนโตเขาเอาเงินไปลงทุนกับธุรกิจใหม่อะเขาไม่เหลือเงินเลยสักบาทอะ
แล้วน้องชายคนเล็กล่ะ
น้องชายคนเล็กเขาก็เพิ่งแต่งงานไปนะ แถมยังไม่มีงานทำอีกด้วย วันๆก็ทำตัวว่างอยู่แต่บ้าน เขาจะเอาเงินที่ไหนมาล่ะ เออ นี่ทางโรงพยาบาลก็โทรมาหลายครั้งแล้วนะ พี่ไม่มีทางออกแล้วจริงๆอ่ะ พี่ก็เลยมาขอยืมเงินกับพวกน้องก่อนอ่ะ
พี่แอน ดูสิ ปุยฝ้ายเขาโกรธแล้วนะ เอางี้แล้วกัน ตอนนี้ในตัวผมมีอยู่สองร้อยบาท พี่เอาไปก่อนนะ ถ้าพูดอย่างมีเหตุผลนะนะ คนที่เป็นลูกอย่างพวกเราอ่ะก็ควรจะออกค่ารักษานี่อยู่แล้ว แต่ดูสิ พี่ชายคนโต น้องชายคนเล็ก ยังไม่สนใจอะไรเลย พี่อย่าปล่อยให้ผมต้องถูกเอาเปรียบคนเดียวสิ
ก้า พี่เข้าใจนะว่าพวกน้องสองคนน่ะก็ลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวเรื่องเงินพี่ค่อยหาทางออกเองแล้วกัน ผักพวกนี้น้องเอาไปกินนะ
พี่แอน เดี๋ยวก่อนสิ ผักพวกเนี้ยพี่เอากลับไปเลยนะ พี่เดินทางปลอดภัยนะ เอ้า ปุยฝ้ายนี่คุณจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปหาพี่แอนไงพี่แอนไปไหนแล้วอะ
พี่แอนเขากลับไปแล้ว
อะไรนะพี่แอนกลับไปแล้วงั้นเหรอแล้วทำไมคุณถึงให้พี่แอนกลับไปง่ายๆแบบนั้นอะ แล้วคุณไม่เอาเงินค่ารักษาไปให้เขาเหรอ
ผมเอาให้พี่แอนไปแล้วนะ ผมให้เขาไปสองร้อยอ่ะ ให้เขาเป็นค่าเดินทางกลับบ้านอ่ะ
พี่แอนเขาเดินทางมาตั้งไกลน้ำสักแก้วหนึ่งเขาก็ยังไม่ได้กินทำไมคุณถึงใจดำกับพี่สาวคุณขนาดนี้เนี่ยคุณรออยู่ตรงนี้นะฉันกลับมาเรามีเรื่องต้องคุยกัน เอ้าพี่แอน ทำไมพี่เดินไวขนาดนี้เนี่ยพี่แอนเข้าไปกินน้ำในบ้านหนูก่อนสิไป
ไม่แล้วอ่ะปุยฝ้ายเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปที่ขนส่งอ่ะพี่กลัวว่าจะไม่ทันรถกลับบ้านอ่ะ
พี่แอนพี่พูดอะไรของพี่เนี่ยไปเถอะนะไป ไป พี่แอนนั่งตรงนี้ก่อนสิคะ
อ้าว พี่แอนกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
นี่ก้าพ่อของคุณป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแต่คุณกลับเอาเงินให้พี่แอนแค่สองร้อยบาทเนี่ยนะคุณคิดว่าทุกอย่างมันจะจบงั้นเหรอ ทำไมคุณถึงได้ใจดำขนาดนี้เนี่ย
ไม่นะครับที่รักไม่ใช่แบบนั้นนะครับพ่อเราป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลทำไมพี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กไม่ออกเงินเลยสักบาทแต่พี่แอนมายืมเงินแต่กับผมนั่นแหละ
ยืมเงินงั้นเหรอตอนเด็กตอนที่คุณขอเงินพ่อใช้อ่ะพ่อคุณเคยขอคืนสักบาทไหมพอถึงตอนเนี้ยพ่อจำเป็นต้องใช้เงินแล้วมาขอเงินกับเราทำไมถึงกลายเป็นยืมเงินแล้วอ่ะพี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กจะทำยังไงฉันไม่สนใจหรอกนะขอแค่พวกเราสองคนกตัญญูเองก็พอ พ่อแม่เลี้ยงเราตอนเด็กเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณท่านตอนท่านชราไม่ใช่เหรอคุณไม่รู้หรือไงว่าความกตัญญูก็ต้องมาก่อน
ที่รักผม
ฉันหวังว่าคนที่รักฉันไม่ใช่รักฉันแค่อย่างเดียวแต่ต้องมีหัวใจที่กตัญญูด้วย ต่อให้จะมีเงินมากมายมหาศาลแค่ไหนมันก็ไม่สามารถซื้อบุญคุณที่ท่านมีต่อเราได้เลยนะพ่อแม่เลี้ยงดูเรามามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเราต้องใจดีกับท่านเยอะๆอย่าปล่อยให้ความกตัญญูกลายเป็นความสงสารสิ
พี่แอนผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอกก้าพี่ไม่โทษน้องนะ
พี่แอนพี่เอาเงินนี่ไปใช้ก่อนนะคะถ้าไม่พอยังไงมาขอที่หนูได้เลยค่ะ
ปุยฝ้ายก้าไม่ต้องเอาเงินเยอะขนาดนี้ให้พี่ก็ได้นะเงินนี้น้องเอากลับไปเถอะ
พี่แอน พี่รับเงินนี้ไว้เถอะนะคะส่วนเงินที่เหลือพี่อยากได้อะไรพี่เอาไปซื้อได้เลยนะคะพี่ไม่ต้องประหยัด อีกอย่างวันนี้พี่ไม่ต้องกลับบ้านแล้วนะคะพรุ่งนี้พี่พาหนูกับก้าไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะ
ใช่ครับพี่แอนพรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลด้วยกันนะครับ
ได้สิ